สวัสดีครับอยู่กับผม Jcosh นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม King God Castle ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการจัดทีมเล่นคานานะครับเล่น Chapter 2 ด่าน1 Chapter 2 ด่าน 2 แล้วก็ Chapter 2 ด่าน 3 ครับแต่เนื่องจาก Chapter 2 ด่าน 4 เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งนะครับสำหรับตัวคานาผมเลยไม่ได้เอาตัวคานาไปเล่นใน Chapter 2 ด่าน 3 นะครับโดยตัวหลักๆนะครับในทีมนี้จะเน้นเป็นคานาตัวเดียว และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวฮีโร่ล็อกต่างๆเนาะก็อีก 5 ตัวละคร จะมีอีก 2 ตัวที่เราสามารถเอาเพิ่มเข้ามาในทีมได้ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะใช้แค่ตัวเดียวนะ ก็คือตัวของอาร์เกตจะเป็นตัวอาร์เกตคู่กับเลกาซี่มัวครับ มีความสามารถในการอมตะได้ ผมจะเอามายื้อชีวิตให้คานาสามารถทำ damage ได้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผม ส่วนเซยองในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นตัว sup ตัวอื่นก็ได้อย่างมโน หรือว่าจะเป็นอย่างลูเนียก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันเพื่อให้เราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวของสมบัติจะใช้เป็นหน้ากากภาพลวงตา นักล่าความกลัว แล้วก็ตัวของไม้เท้าเวทมนต์โบราณครับ อันนี้จะเป็นเซตหลักๆ ที่เราจะใช้เล่นคานาแต่ว่า chapter 2ด่าน3เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นมงกุฎคมมีดใส่เข้ามานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อันนี้จะพูดถึง chapter 2ด่าน1ก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนแท่นบูชาครับจะใช้เป็นแท่นบูชาฮีโร่15 และแท่นความโลภ10 ครับ อันนี้เนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือเราจะสามารถเรียกตัวละครได้เยอะมากๆ แล้วทำดาวตัวละครได้สูงมากๆตั้งแต่ตาแรกๆครับทำให้เราสามารถผ่านช่วงต้นเกมไปได้ง่าย แล้วก็ไปสู้อีกทีหนึ่งประมาณบอสเลยนะครับก็คือตาที่ 20 เนาะส่วนตัวของคานาร์คเราจะเอาอะไรไปบ้าง หลักๆ ครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือตัวของค้อนแห่งการลงทัณฑ์ครับจะเป็น legacy อันนึงหรือว่าขุมทรัพย์อันนึงนะครับที่สำคัญมากๆในการเล่นคานาร์คแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีตัวของค้อนก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นไม้เท้าก็ได้ จะเป็นไม้เท้าคาถาฝึกหัดตัวนี้เนาะถือว่าพอได้เหมือนกันครับสามารถเพิ่มพลังเวทได้เนาะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเราจะต้องเปลี่ยนแท่นบูชานะครับไปเล่นตัวแท่นบูชาช่างตีเหล็ก 15 และแท่นบูชาเลือด 10 แทนครับเพื่อให้มีดูดเลือดภายในทีมทำให้คานาสามารถยื้อชีวิตได้ แต่ว่าข้อเสียของแบบนี้เนี่ยดาวของตัวละครเราจะไปค่อนข้างช้ากว่าแท่นฮีโร่ 15 แล้วก็ความโลภ 10 มากๆเลยครับแต่ว่าอย่างหนึ่งคือในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นค้อน เพราะฉะนั้นเล่นแบบคาถาจะไม่สามารถเล่นแบบค้อนได้นะครับเล่นแบบค้อนจะง่ายกว่ามากๆ ส่วนเครื่องประดับนะครับเราจะใช้เป็นเซตเหล็กกล้า ความสามารถของเซตเหล็กกล้านะครับเราจะใช้ถึงเซต5เลย เพิ่มพลังป้องกันบวก 300 เพิ่มพลังชีวิตสุดท้ายบวก 30%แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันสุดท้ายบวกอีก 15%ต่อดาว เครื่องประดับเซตนี้เก่งมากๆในการวางคานาร์คไม่กี่ตัว แล้วก็ไม่ต้องวางเพื่อนร่วมทีมด้วยครับเซตนี้ดีมากๆ และแนะนำให้ทำไว้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำไว้เยอะนะครับ อันหลักๆที่ผมทำไว้คือแหวนเหล็กกล้าครับ เพราะว่าผมได้ออฟลองเป็นอัตราคีเวทมนต์กับอัตรา critical เวทมนต์เนาะผมเลยทำไปถึงเลเวล 20 ส่วนอันอื่นเนี่ยมันออฟลองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมใช้มาก่อนเนาะเอามาฟาร์มก่อนนะครับคืออัพไว้ที่เลเวล 11 ก็พอเนาะประมาณสักเวล 10 เวล 12 เวล 11 อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าบวกพลังป้องกันได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับ แล้วส่วนเซตหลักๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมจะเอามาเป็นพลังป้องกันเวทมนต์เพราะว่าตัวละครหลักๆที่เราจะไปสู้ในการเคลียร์ด่านเนี่ยค่อนข้างจะใช้ skill ที่มีพลังเวทที่แรงมากๆเลยครับผมเลยเน้นไปตัวพลังป้องกันเวทมนต์ครับเอาไว้ประมาณนี้มันก็ได้มาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับได้ประมาณ300กว่าๆเลยเนาะก็ถือว่าดีมากๆส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเอามาเป็นเพิ่มพลังเวทมนต์เนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคานะแล้วก็ awake ใช้เป็น awake ด้านซ้ายเนื่องจากเราจะไปฆ่ามอนหมู่เนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าในการเคลียร์ chapter 2ด่าน1เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะง่ายมากๆครับด้วยความที่ monster ด่านนี้เนี่ยไม่ได้มี damage ที่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้เป็น monster ที่มีความ unique สูงเนาะเป็น monster ที่แบบด่าหน้าเข้ามาหาเราแล้วก็สู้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 เราเลยนะครับก็จะค่อนข้างง่ายเนาะอันนี้เราก็จะเล่นตามทั่วไปเลยนะครับแล้วก็จะพยายามอัพให้คานาร์คดาวทองภายในตาแรกๆให้ได้เนาะเพื่อแล้วให้ตอนที่ตาที่5เนี่ยเราจะได้ลุ้นนะครับว่าจะได้เป็น2ดาวทองหรือเปล่าเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีไอตราทหารอะไรสักอย่างนะครับที่สามารถตกใส่หัวแล้วเพิ่มดาวได้เนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอไปดูตรงนั้นนะครับว่าเราจะดวงดีไหม ก็อันนี้ก็เล่นไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ จะสังเกตว่ามันฮิวกันเองค่อนข้างแรงมากๆนะครับแล้วก็ monster ค่อนข้างจะตีค่อนข้างเบานะครับ <laughs> ก็เนี่ยแหละแบบ monster มันตีไม่แรงมากนะประมาณ300-400ประมาณนี้เลือดคานักเรามีประมาณ 4,400 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างถึกมากๆเวลาเราใส่เซตเหล็กกล้ามานะครับแล้วก็เซตเหล็กกล้าเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเซตเหล็กกล้าสามารถหาได้ตั้งแต่จาก chapter 2ด่าน1เข้ายึดเลยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฟาร์มไว้ครับแล้วก็เซตเหล็กกล้าอันนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกตัวละครในเกมเลยนะตัวละครตัวไหนก็ตามที่ต้องการความถึกที่เพิ่มขึ้นใช้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นตัว damage หลักตัว support ตัวแท้งถ้าเราไม่สามารถไปเล่นตัว chapter 2ด่าน2 chapter 2ด่าน3เข้ายึดได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ฟาร์มเซตนี้ไว้เยอะๆหน่อยก็ได้เหมือนกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซตในเกมนี้ที่ใช้หลักๆก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะเซตหลักๆก็จะมีเซตที่ใช้บ่อยๆนะก็จะมีเฉียบคมแล้วก็เซตเหล็กกล้ากับอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตที่เพิ่ม HP ครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็อยู่ใน chapter 2ด่าน4นะครับเข้ายึดอันนี้ผมก็ลืมชื่อเซตไปแล้วเหมือนกันแต่หลักๆก็คือจะมี3เซตนี้ที่ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มไว้เยอะๆเนาะได้ใช้แน่นอนครับส่วนเซตอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำมากเนาะอย่างเซตคุกคามเซตคุกคามเนี่ยก็เอ้ยหรือว่ามันชื่อว่าเซตความกลัววะอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องขออภัยด้วย ที่เพิ่มความสามารถในการคุกคามอะเซตนั้นก็เน้นใช้ในการตีบอส clan อะไรพวกนั้นมากกว่าเนาะส่วนเซตอื่นๆเซตลมก็ใช้กับพวกตัว carry ตีรัวๆยิงรัวๆสุรัต TR อะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็นเซตทะเลเซตทะเลก็ใส่กับตัว sup ก็ดีเหมือนกันครับหรือว่าจะใส่เป็นเซตเหล็กกล้าตามที่ผมบอกก็ได้นะเผื่อว่าตัว sup มันตายเร็วเกินก็ใส่เซตเหล็กกล้าไปแทนเซตทะเลก็ได้ความสามารถของเซตทะเลคือเพิ่มค่าพิทักษ์เนาะ ค่าคุกคามเนี่ยก็ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนลดพลังป้องกันศัตรูส่วนค่าพิทักษ์ก็คือเพิ่มพลังป้องกันเพื่อนร่วมทีมครับประมาณนี้เนาะไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็อีกเซตหนึ่งเป็นเซตป่าเถื่อนเซตป่าเถื่อนเราจะฟาร์มเพื่อเอาไปเล่น chapter 2ด่าน4เนาะเอามาเล่นกับเนเรียนะครับเนื่องจากมีความสามารถในการโจมตีหลังจากใช้ skill เนี่ยจะทำ damage แรงมากๆใส่ศัตรูอีก3ตัวนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าทุกคนเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มรู้แล้วเนาะว่าเครื่องประดับอันไหนเนี่ยเหมาะกับตัวไหนบ้างนะครับผม อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมต้องหาเกราะมาใส่ให้คานาร์กด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมน่าจะลืมเปิดเสียงเพลงหรือเปล่า <laughs> คือเอ้ยผมมีเสียงเปิดเสียงเอฟเฟกต์อยู่นะแต่ทำไมไม่มีเสียงเลยอะ ถึงว่านะทำไมมันเงียบๆแปลกๆโอเคแสดงว่าผมไม่ได้เปิดเสียงเกมจริงๆด้วย โอเคครับไม่เงียบแล้วตอนนี้ถือว่าได้อยู่นะครับอุ้ยดังไปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันดังไปหรือเปล่านะครับถ้าดังไปต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เพราะตอนแรกผมเช็คแค่เสียงเพลง BGM เนาะ นี่ก็เล่นไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่มีคานาร์กแต่ว่าไม่ถึงเลเวล20อาจจะทำตามผมแบบเป๊ะๆไม่ได้ก็แนะนำว่าอาจจะวางตัวละครตัวอื่นเพิ่มไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าฝืนแล้วกันอันนี้คือด้วยความที่ทีมผมค่อนข้างจะชิลแล้วครับเพราะว่าทำมาค่อนข้างดีแล้วนะเครื่องประดับเลเวลค่อนข้างโอเคมี legacy คอนที่ปลด10กลุ่มดาวแล้วมันก็เลยค่อนข้างง่ายครับผม ก็ชิวๆไปครับ chapter 2ด่าน1ค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วครับเข้ายึดนะแต่ว่า chapter 2ด่าน2กับ chapter 2ด่าน3เนี่ยค่อนข้างจะเริ่มยากแล้วครับ สำหรับใครที่เล่นความยากระดับสูงสุดแบบผมไม่ผ่านก็อาจจะต้องลดความยากดูนะ แล้วผมเอาจริงๆว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะคือมันไม่ได้โอกาสชนะ 100% นะครับที่ผมจะเล่นให้ดูเพราะว่าผมวางตัวละครน้อยมากๆจริงๆผมวางแค่ประมาณคานะถ้า chapter 2ด่าน2เนี่ยผมจะวางคานาร์ก3ตัวแล้วก็ตัวแท้ง1ตัวแล้วพอไปเจอบอสเนี่ยผมอาจจะถอดตัวแท้งให้ดูนะครับ ส่วน chapter 2ด่าน3เข้ายึดผมน่าจะต้องวางเป็นคานาร์ก3ตัวพอเนาะคิดว่าน่าจะไหว ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เราจะเอาไปใช้ในการเล่นนะครับ ก็ อันนี้เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งนะว่าทำไมทุกคนถึงได้แนะนำว่าให้ปั้นคานาร์กนะครับคานาร์กมันเป็นหนึ่งในตัวที่ damage ดี สามารถทำ damage กับหลายๆตัวละครได้มี damage ที่เป็น damage คล้ายๆชิ่งนะครับสามารถฆ่าศัตรูระยะที่อยู่ไกลๆมากได้ไม่เหมือนกับ PR ที่แบบว่า PR มันจะทำ damage เป็นหมู่แต่ว่าเป็นหมู่แบบเป็นสี่เหลี่ยมอะครับอันนี้ข้อดีของมันคือทำ damage เป็นหมู่แต่เป็นหมู่แบบเจาะจงตัวครับผมก็อันนี้คือข้อดีของตัวละครมันเนาะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าตรงเนี้ยใครไม่ไหวนะครับแนะนำว่าวางตัวแท้งไปเพิ่มหรือว่าอาจจะวางคานาร์กเพิ่มก็ได้ครับเพราะว่าคานาร์กเนี่ยยิ่งเราวางไปเยอะจะสามารถยิ่งติด stack ตัวคำสาปได้เร็วเท่านั้นครับเพราะคำสาปของตัวคานาร์กทุกตัวละครที่ถูกวางอยู่บนสนามเนี่ยจะแชร์กันครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคานาร์กเนี่ยมีตัวหนึ่งนะครับเผื่อไปติดคำสาปด้านหลังได้นะก็แสดงว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยก็จะสามารถทำ damage กับตัวด้านหลังได้ด้วยเหมือนกันครับอันนี้เป็นข้อดีของคานาร์กที่ทำให้คานาร์กเก่งมากๆในปัจจุบันเนาะ โอเคเล่นประมาณนี้ไปก่อนจริงๆคิดว่าน่าจะเจอบอสแล้วก็ชนะบอสได้แล้วนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซตที่ผมจัดไว้ให้นะครับเป็นธนู1คทา1เกราะ1อันนี้เน้นว่าต้องใช้นะครับ ไม่ค่อยแนะนำว่าให้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธนู2เกราะ1คทา2เกราะ1หรือว่าจะเป็น คทา2ธนู1คทา1ธนู2อะไรประมาณนี้ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเกราะเนี่ยในการเล่น chapter 2เข้ายึดถือว่าสำคัญมากๆยกเว้นว่าจะเล่นทีมเนเรียนะครับทีมเนเรียมันยิงทีเดียวตายอยู่แล้วก็เลยไม่สำคัญนะครับแต่ว่าสำหรับการเล่นคานาค่อนข้างสำคัญมากครับ เพราะว่าเพิ่มพลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะ 60% เลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆโอเคอันนี้เดี๋ยวเราไป chapter ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นเลยนะครับผมมันไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับทีมนี้เนาะแต่ว่าถ้าไป chapter 2 ด่าน 3ก็อย่างที่บอกน่าจะต้องเปลี่ยนสมบัตินิดนึงนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปเล่นต่อเลยละกันแต่ว่า chapter นี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าต้องมีตัวแทงที่หนาพอสมควรนะครับอย่างอาเกตแล้วใส่สมบัติมัวเนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นอมตะได้เนาะก่อนจะตายเนี่ยอย่างน้อยสามารถยื้อเวลาชีวิตได้นานมากๆเลยครับก็ถือว่าดีมากๆแต่ว่าหลักๆเราก็ยังคงเป็นคานาร์กเหมือนเดิมนะครับจะใช้เป็นลิลลี่แทนก็พอได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ละกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มวางอาเกสักประมาณตา5นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีอาเกตหรือว่าไม่มีแท้งตัวที่หนาๆเนี่ย อาจจะต้องเล่นจริงจังนิดนึงละกันนะครับ <laughs> ก็ด้วยความที่ด่านนี้เนี่ยมันจะมีตัวปัญหาตัวหนึ่งที่ทำให้คานาร์กเราไม่สามารถยืนได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวละครตัวไหนเนาะ น่าจะเจอแล้วไหมด่านนี้ตัวนี้ครับตัวนี้คือเอลฟ์แห่งความว่างเปล่านะครับตัวละครตัวนี้จะทำ damage เวทมนต์ 2,200 ตัวนี้เราไม่ได้กลัว damage เวทมนต์ของเขานะครับแต่เราจะกลัวมอบการลดเอฟเฟกต์การรักษาหรือการดูดเลือด 99% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีครับนี่คือปัญหาที่ทำให้คานาร์กเรายืนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราต้องมีตัวแท้งตัวละครแท้งสักตัวหนึ่งนะที่มารับ skill ของเอลฟ์ตัวนี้สักรอบหนึ่งครับโอเคอันนี้ผมแพ้ผมประมาทไปนิดนึงนะ คือจริงๆผมไม่ควรจะประมาทอย่างนี้นะแต่ว่าก็ตามสภาพนะครับอันนี้ตา3เนาะโหจริงๆตา3เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดวงดีนิดนึงนะครับเราจะทำคานาร์กดาวทองได้ซึ่งถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยตานี้เราวางคานาร์กไปตัวเดียวพอครับผมไม่จำเป็นต้องวางอาร์เกตเพิ่มนะนี่อาร์เกตมันจะรับ damage skill ของตัวเอลฟ์แห่งความว่างเปล่ารอบหนึ่งได้เนาะทำให้ทีมเราสามารถยื้อจนคานาร์กทำ damage จนฆ่าเอลฟ์ได้เลยครับผม ก็อันนี้คือข้อดีนะเวลาเอาอาร์เกตมานะครับหรือว่าเอาตัวแทงที่ค่อนข้างหนามา โอ้ยแล้วเมื่อไหร่อ่ะขอร้องคือ ขอบคุณมากครับอันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้ดูนะแล้วเดี๋ยวให้ดูครับว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านนะ คิดว่าน่าจะชิลนะครับนี่เห็นไหมชิลเลยนะครับ damage ไม่พอค่าคานาเลยนะครับถ้าคานาเป็นดาวทอง แต่ว่าตาเนี้ยอุ้ยสวยมากเนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงต้องให้ตาที่5เราควรจะวางคานาตัวเดียวครับถ้าทำได้จะดีมากๆแต่ว่าหลังจากนี้เราต้องวางตัวแทงเพิ่มนะครับจะได้อย่างน้อยก็นี่ครับผมรับเอล skill เอลสักรอบหนึ่งได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแค่เราต้องทำให้คานาตัวนี้ดาวตันแล้วก็วางคานาสักประมาณดาวทองหรือว่า2ดาวทองก็กำลังดีนะครับเพิ่มไปอีกสักตัวหนึ่งด้วย เพื่อให้สามารถแชร์ stack ตัวคำสาปได้เร็วๆเนาะ ก็ประมาณนี้ไปก่อนครับช่วงนี้ยังชิลอยู่ก็วางประมาณนี้ไปก่อนเนาะ นี่ครับผมจะสังเกตว่า damage มันแรงมากๆเลยนะคานา โอเค แล้วก็เซตเหล็กกล้าเนี่ย พูดยังไงดี หลังๆครับอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนไปเป็นซักเซตเหล็กกล้า2แล้วก็เฉียบคม3ก็ได้แต่ถ้าเราต้องการจะฟาร์มเนี่ยผมแนะนำเป็นเหล็กกล้าล้วนจะเก่งที่สุดครับเพราะว่าความสามารถเซต5ของเหล็กกล้าล้วนคือมันในนี้ได้เนาะ มันสามารถเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มพลังป้องกันสุดท้ายได้ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ 15% ก็ถ้าเรามีพลังป้องกันสัก 1,000 เนี่ย 15% ก็150 หน่วยครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็เกราะเดี๋ยวรอใส่คานักเนาะ อาเกตเนี่ยถ้าแนะนำนะครับถ้ามีสมบัติมัวใส่เกราะไปสัก ไม่ใช่ใส่เกราะให้อาเกตมันสักประมาณ2ดาวเงินกำลังดีนะครับไม่จำเป็นต้อง1ดาวทองนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีอาเกตไปเล่นลิลลี่เนี่ย ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับต้องภาวนาให้ลิลลี่ดาวค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าลิลลี่มันตายง่ายมากๆเนาะด้วยความที่พลังชีวิตมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างนี้ผมวางคานาเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ควรระวังมากๆนะครับถ้าเราเล่นคานาร์ควางตัวละครน้อยๆแบบนี้นะคือตัวหมาครับตัวสัตว์ป่าที่ถูกความว่างเปล่าเข้ายึดหรือผมเรียกว่าหมานี่แหละหมามันจะชอบกระโดดมากัดเรานะครับแล้วกระโดดมากัดอ่ะบางทีถ้าเรามีพลังป้องกันไม่เยอะมากๆกัดทีเดียวตายได้เลยนะครับผมเคยโดนเลยนะแล้วแบบโอ้โหเจ็บแค้นมากตอนนั้นมีช่วงหนึ่งที่ผมย้ายไปเล่นเหล็กกล้า2แล้วก็เฉียบคม3เนาะทำให้คานะผมไม่ได้ถึกเท่าไหร่แบบมันก็ถึกอะแต่ว่าไม่ถึกเท่านี้นะครับมันโดนตะปบตายบ่อยมากนะครับผมก็อันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึงวิธีการแก้นะครับถ้าเกิดใครโดนแล้วตายนะครับเอามาวางแบบนี้ครับ แบบนี้ปุ๊บมันจะมี damage จากตอนตะปบแค่รอบเดียวแล้วตอนฟันรอบที่เหลือครับมันจะหายไปเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่มันจะกระโดดมาตะปบตัวที่เก่งที่สุดแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะไปฟันตัวละครที่เราเอาไปบังแทนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะวิธีการแก้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสำหรับถ้าผมทำเครื่องประดับมาประมาณนี้ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้วครับผม ก็โอเคไป เนี่ยคือตะปบอ๋อไม่ตอนนี้เรามีป้องกันเด็ดขาดนะครับ <laughs> มันเลยตะปบไม่เข้าเนาะก็ตามสภาพนะครับผมตามที่เห็นเนาะ ก็แล้วก็เซตนี้เนี่ยข้อเสียคือไม่มีป้องกันเด็ดขาดนะครับโดน damage อะไรแรงๆไปทีเดียวนี่คือสิ้นได้นะครับก็ระวังกันไว้ด้วย มันจะมีไอเซตแท่นบูชานี่แท่นบูชาช่างตีเหล็ก15แล้วก็เลือด10มันจะได้ป้องกันเด็ดขาดประมาณ2หน่วยเนาะก็ช่วยยื้อชีวิตได้ดีมากๆแต่เนื่องจากเซตนี้ไม่มีก็ตามสภาพนะครับระวังระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับเล่นเซตนี้นะ โอเคโอ้โหสวยมาก สวยจัดๆนะครับสวยจัดๆรอบนี้สวยมากตัว sup เราไม่ต้องใช้นะครับแต่ถ้าให้ดีใช้ก็ได้ ใช้ก็ได้นะครับใช้ก็ได้ไม่ได้บังคับว่าไม่ควรใช้ แต่ว่าผมค่อนข้างจะชิลแล้วครับตอนนี้คือผมก็ค่อนข้างพูดไปเรื่อยแล้วนะ อาจจะลองเล่นคลิปดูก็ได้อุ้ยสวยมาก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 ตอนนี้คารักเราเกือบได้ดาวตาเด็กตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็เกราะใส่ไปครับส่วนดาบอีกอันนึงก็ใส่คานะอีกตัวหนึ่งก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรจะใส่แล้วจริงๆนะครับ อันนี้คาถาสวยมากคิดว่าประมาณนี้ไปก่อนคิดว่าคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับอ๋อใช่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเวลาเราเจอบอสเราถอดแทงก็ได้เนี่ยคือผมจะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราไม่มีอาร์เกตเราถอดก็ได้นะครับมันไม่ได้จำเป็นมากแล้วไปวางตัวที่มีประโยชน์แทนก็ได้ แต่ว่าคือถ้ามีอาร์เกตอะจะวางก็ได้ครับด้วยความสามารถของอาร์เกตเนี่ยลด damage ได้ถึงน่าจะ 100% เลยนะถ้ามันเป็นดาวตันนะครับแต่ถ้าปัจจุบันน่าจะลด damage ได้ 60% อันนี้2ดาวเงินลดได้ 60% นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ดีมากๆเลยนะดีแบบโคตรดีและผมแนะนำว่าถ้ามีจริงๆก็คือวางไปเลยครับอาร์เกตไม่ต้องถอดออกนะตอนเจอบอส แต่เดี๋ยวผมถอดให้ดูแล้วกันนะว่ามันเล่นได้ไหมนะครับ แล้วก็บอส chapter 2ด่าน2กับ chapter 2ด่าน3เข้ายึดเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับผมแนะนำว่า คือมันโหดอ่ะมันโหดมากๆ damage มันแรงเวอร์ๆนะครับผมเลยให้ใส่เกราะมานะครับผม เกราะถือว่าเป็นอะไรที่โคตรของโคตรของโคตรจำเป็นเลยครับ ผมมีโอกาสแพ้ด้วยนะถ้าพูดตามตรงเพราะว่าผมแพ้มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมถอดผมใส่อย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวถอดอาร์เกตให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเล่นเลยแล้วกัน จะได้รู้เนาะว่า damage มันได้ประมาณไหนนะครับ เนี่ยคือบอสมันอาจจะดูไม่แรงนะต้องให้บอสได้ซัดเราอีกสักรอบอ่ะโอ้โหไม่แรงเท่าไหร่ บอสด่านนี้นะครับ chapter 2ด่าน2อย่าให้มันได้ไล่ครั้งที่3เด็ดขาดถ้ามันได้ไล่ครั้งที่3หรือเรารอดเนี่ยเรารอดจากครั้งที่3ไปได้อย่าให้มันไล่ครั้งที่4นะครับ อย่าให้มีครั้งที่4เด็ดขาดนะมันแรงแบบทวีคูณมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ damage เราก็ต้องดีนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่น chapter 2ด่าน 3 กันต่อนะครับ chapter 2ด่าน 3 เปลี่ยนนิดนึงครับเอามงกุฎคมมีดมาแทนนักล่าความกลัวข้อเสียคือ damage เราจะเบากว่าเดิมแต่ว่าข้อดีคือเราจะไม่แพ้ตัว monster ที่เราเกลียดครับคือ monster ตัวนี้นะไอ้ monster ที่มีทองทองเหลืองๆอันนี้นะครับที่มันสามารถดึงตัวละครจากฝั่งเราไปด้านหลังของศัตรูได้นะ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูเนาะว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ มันเล่นไม่ยากเลยนะเซตนี้ <laughs> เล่นแบบเล่นง่ายมากๆนะ คือไม่ได้ต่างจากที่ผมเล่นเมื่อกี้มาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ช่วงแรกๆก็ไปเรื่อยๆก่อนใส่มงกุฎคมมีดเลยได้นะถ้าเรามั่นใจพอเดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกันครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเจอไอตัวทหารเสือขาวนะครับซึ่งมันทำสตัน1 B ได้เนาะ ก็ สำหรับผมจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากแต่ว่าก็น่ารำคาญอ่ะ คือมันน่ารำคาญนะครับบางที ก็ใส่ๆไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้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 เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเกือบตายอยู่เกือบตายอยู่ โอ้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  <laughs> มีลุ้นอยู่นะเนี่ยมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ หวาดเสียวอยู่นะครับทุกคนหวาดเสียวอยู่โอเคถ้าอย่างนี้เราชิลแล้วอย่างนี้ไม่มีเสียวแล้วนะครับ ชิวๆครับชิวๆครับไหวชิวครับทุกคน ตอนแรกๆที่เราเกือบตายเพราะว่าคานาร์คเราเลือดไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเลือดเรา 8,000 แล้วนะครับ คือตอนแรกๆเนี่ยเลือดเราจะประมาณแค่ 3,000 4,000 นิดๆนะครับพอมาเป็นดาวทองปุ๊บเลือดเราทวีคูณเลยเนาะคูณมา2เท่านะครับก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆทำให้รับ damage จากพวกกีกี้ได้เยอะนะครับแล้วก็ตา5โอเคตา5เราวางตัวเดียวได้นะครับถ้าเกิดเป็นดาวทองหรือสูงกว่าดาวทองวางไปได้เลยครับตัวเดียวพอ เราไม่ต้องวางตัวแทงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแค่2ดาวเงินมีแค่1ดาวเงินเงี้ยบังคับวางนะครับ damage มันเยอะมากๆครับไอตัวโยนน้ำอันนี้เหมือนกับยอนเนี่ยค่อนข้างจะแรงมากๆแถมเกราะเยอะมากๆด้วย ก็อันนี้เป็นแนะนำนิดนึงนะครับผม นี้ซื้อมาหมดเลยแล้วกันนะครับถึงเราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วก็ตามนะครับผม คานาร์คเราก็น่าจะวางไปตัวเดียวจนถึงประมาณตา10นะครับตา10เนี่ยเราอาจจะต้องวางคานาร์คสัก2ตัวเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจะได้ติด stack คำสาปได้เร็วขึ้นเพราะถ้าทุกคนเห็นเนี่ย damage คานาร์คเบากว่าเดิมเยอะมากๆนะครับหลังจากถอดความว่างเปล่าไปความว่างเปล่ามันเพิ่ม damage ประมาณสักถ้า10วิเนี่ยเพิ่มประมาณ 80% เลยนะครับค่อนข้างเยอะมากๆเนาะ อุ้ยถ้าจริงๆคือถ้าอย่างเงี้ยวางไปเลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับรอไปตายที่10ก็ได้เผื่อมีตราไอที่ตราทหารตกใส่หัวนะครับเพิ่มดาวให้เป็นดาวตันเลย จะดีที่สุดเนาะ แล้วก็อีกข้อควรระวังนะครับคือไอตัวขี่ม้าตัวนี้นะครับตัวขี่ม้าตัวนี้น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าคานะตอนนี้เราไม่มีนักล่าความกลัว damage เราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วถ้าตัวม้าตัวนี้มันสามารถยื้อไปได้นานๆเนี่ย damage มันเยอะมากๆนะครับแล้วมัน heal ตัวเองรัวๆเลยนะเพราะว่าความสามารถของมันคือได้รับความเร็วโจมตีเพิ่ม 60% แล้วก็ดูดเลือดเพิ่มอีก 40% ซึ่งสามารถซ้อนทับได้ด้วยยิ่งมันอยู่นานแค่ไหนที่มันสามารถ heal ได้แล้วก็ความเร็วโจมตีที่มันทำได้เนี่ยก็ยิ่งเยอะเท่านั้นครับก็ระวังระวังกันไว้ด้วยผมเคยแพ้เพราะตัวนี้รอบนึงแล้วนะ <laughs> แบบประมาทไปนิดนึงนะ ประมาณนี้ไปก่อน อันนี้ตาเก้าเนาะตาเก้าได้อยู่นะครับ เนี่ยคือกว่าคานาร์กจะฆ่าได้นะครับก็ถือว่านานมากๆเนาะ แต่ว่ามันก็เรื่อยๆครับเลือดเราก็ไม่ได้ตกลดเกินครึ่งนะครับ damage ก็ทำได้เรื่อยๆเนี่ยชิบหายแล้วแพ้ไหมเนี่ย ไม่น่านะ เกือบผมถึงได้เตือนครับว่า ระวังตัวนี้ไว้ดีๆตัวนี้น่ากลัวมากๆจริงๆนะครับจริงๆจริงๆระวังกันไว้ด้วยนะครับทุกคน ผมเคยแพ้มาแล้วแล้วแบบแพ้แบบโง่มากๆนี่ก็โอเคประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันครับไม่น่ามีปัญหาเลยแล้ว นี่ครับ โดน skill ของไอทหารไอ หัวหน้าทหารเสือขาวไปเลือดไม่ลดเลยนะแต่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือเริ่มเกมมาเลือดมันลดไปกระจึ้งหนึ่งเองนะครับ แล้วก็ฮิวกลับมาด้วยความรวดเร็วครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยก็ คือเซตนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับแบบถ้าเราเซตตัวละครเรามาดีไม่พอมีพลังป้องกันไม่สูงพอมี damage ไม่สูงพอเนี่ย ก็ถือว่ายากนะครับในการเล่นให้ผ่าน แต่ก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับลองดูก่อนก็ไม่เสียหายลองเล่นแบบนี้ก่อนนะ นี้ใส่กรอใส่ธนูใส่คาถาเมื่อกี้ผมไม่ได้คาถามาเพิ่มเลยนะถึงว่า damage เราน้อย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 มากๆเลยนะเมื่อกี้ โอ้คานาตัวแรกตายด้วยความรวดเร็ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมอาจจะต้องวางมาประมาณตรงกลางๆหน่อยนะครับ อาจจะดีกว่าเนาะ โอเคประมาณนี้ได้อยู่ เดี๋ยววางกลางๆเพราะว่าเมื่อกี้มันอัดอยู่ตรงนี้แล้วคานังมันไม่ยอมเดินไปด้านหน้านะครับเอาให้มันเดินไปพร้อมกันแล้วกันเนาะ ขอคานัก ไอ้นี่ได้ไหม สองดาวทองอีกสักตัวหนึ่ง ตานี้ได้ไหม ขอเถอะนะ โอเค ถ้าอย่างนี้ผมปล่อยจนจบเกมได้แหละผมคิดว่าไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ปั้นเถอะนะคานาร์คไม่ว่าใครจะถามอะไรผมมานะครับ ว่าตัวแบกปั้นตัวอะไรดี เริ่มเกมมาหาตัวอะไรดีนะครับ ถ้าแบบไม่ได้อยากจะหาตัวล็อกนะครับ อยากจะหาตัว damage หลัก ผมก็จะแนะนำคานาร์คตัวเดียวเลยครับ เป็นตัวเดียวที่ผมไว้ใจนะ มันเก่งจริงๆอ่ะ คือทุกคนดูดิแบบ นี่คือ damage ไม่ได้เยอะมากอย่างที่ผมบอกไปนะ แต่มันก็ถือว่าฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆ แถม heal ตัวเองได้เรื่อยๆด้วยนะ เพราะว่าคำสาปของมันอ่ะ มันไม่ได้ติดแบบ hit ต่อ hit อ่ะ คือใช้ skill ทีหนึ่งมันไม่ได้แบบทำ damage รอบหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่า damage มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเนาะทำให้เวลาคานาร์กเนี่ยมันค่อยเลือดมันค่อยๆลดนะครับ มันไม่ได้ลดแบบตุ้มเดียวอ่ะ เลือดมันจะค่อยๆ heal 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 ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนเลือดเต็มครับ ก็ทำให้การ heal ของมันไม่เสียเปล่าเลยนะ ทุกๆการใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าดีมากๆเนาะตัวคานาร์ก เนี่ย damage มันไม่ได้เป็นฮิตเดียวมันค่อยๆขึ้นมานะครับ แบบบุ๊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 บมันแบบนวดนวดศัตรูให้ศัตรูตายครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ damage ดีด้วย damage หมู่ด้วย แถมสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เล่นกับหอคอยได้ด้วยนะครับบอสหอคอย เพราะว่าความสามารถของมันไอ้นี่นะครับไอ้ปลุกพลังด้านขวาสามารถเก็บ stack ได้ด้วยนะ และ damage แรงมากๆครับคานาเวลาเก็บ stack ครบน่าจะ10 stack ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ใช้ awake ขวาสักเท่าไหร่เนาะ มันได้ใช้แค่ไม่กี่ที่ครับ ก็เรื่อยๆครับตอนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับ ว่าคานาเล่นด่านไหนใช้เซตอะไรบ้างนะครับผม จะได้ดูกันง่ายๆเนาะ อันนี้จริงๆคือเราไม่ได้ใช้แล้วแหละ แต่ว่าอัพเล่นๆไปก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว นี่คือถึกมาก ถึกแบบถึกสุดๆนะ damage ที่ได้รับก็ค่อนข้างเยอะนะ <laughs> แต่มันก็ดูไม่ค่อยได้หรอกเอาจริงๆป่ะ เพราะว่ามันก็ฮิวเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ใช่ผมสอบเสร็จแล้วนะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้เข้ามาดู stream ผม ช่วงนี้ผมก็จะพยายามลงคลิปเยอะหน่อย แล้วก็พยายามจะ stream อาจจะเพิ่มวัน stream นะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อน อาจจะเพิ่มวัน stream เป็นวันอังคารอีกสักวันหนึ่งนะครับ นี่ก็ปล่อยชิวก็ได้ครับ สำหรับใครที่เล่นความยากระดับนี้ไม่ไหว อาจจะลองลดระดับความยากดูนะ ถ้ามันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นก็ลดเถอะครับ โหคาถาเราคาถาไม่ตันด้วย damage จะพอไหมเนี่ย ห <laughs> วังว่าจะพอนะ มีโอกาสไม่พออยู่นะเนี่ย นี่ครับ บอสใช้ skill ดูเลือดดิ เลือดแบบแทบไม่ถึงครึ่งอะใช้ skill ทีเลือดลดกระจึงหนึ่ง <laughs> คือ เอาจริงๆคือบอสอะเนี่ย มันความเก่งของมันอะ damage มันจะเบากว่า chapter 2ด่าน 2แต่ว่าความเก่งของมันคือมันหลบหลีกเก่งมากครับมันหลบเก่งแบบเก่งโคตรๆอะ แต่ว่าก็ตามนั้นแหละครับทุกคน damage ไม่แรงก็ฆ่าเราไม่ได้ครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมที่ปั้นคานักมาแล้วรู้สึกสิ้นหวังนะครับว่าทำไมคานักมันไม่เก่งเลยวะทำไมคานักมันไม่แบกเหมือนกับที่ทุกคนบอกเลยว่าก็อันนี้ผมมาเล่นให้ดูเนาะว่าวิธีการเล่นคานักจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นแบบไหนเนาะก็บางคนเขาอาจจะไปใส่เฉียบคม5ซึ่งบางทีมันแรงก็จริงแต่มันบางเกินอ่ะมันโดนไม่กี่ทีตายนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคนครับ